อันนี้ก็จะเป็นของปู่07เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง มีผู้ใดใดผู้ใดตามของปู่07บ่ค่ะ มีใครได้ใครตามของปู่07ไหม เข้าไปเต็มๆพ่อแม่พี่น้อง เข้าไป94ตรงๆ แต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เพิ่นเน้นให้3กับมา3ได้ตัวรูด เพิ่นแต่ว่าเพิ่นจำให้38 83พ่อแม่พี่น้องพอจับ37กระสั้นแตกทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่า ตัวนี้ไปฮอด ไปอันอุบลได้นี่02ตรงๆได้นี่พ่อแม่พี่น้อง02ตรงๆนี่ไปทางอุบล แล้วก็เข้าบนทางอุดร เป็นจังใดทางอุบลหมานน้ำปู07บ่เพราะว่ามี FC ปู07อยู่เด้ FC ปู07เยอะอยู่นะ ของปู่07 2งวดติดพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใด ผู้ใดเป็นแฟนคลับปู07คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา ของปู่07เข้าไป8558งวดก่อน งวดที่ผ่านมากับเขาอีกเนาะ งวดที่ผ่านมาคือ วันศุกร์ที่ผ่านมา เข้าวันพุธแล้วก็วันศุกร์ แล้วก็ตัววิ่งตัวรูดยังถือว่าเดินดี บ่หลุดของปู่07ผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดจับตามอง เน้นตัวใดออกตัวนั้นซ้ำกันกับรัฐบาลไทยตัดตัวใดออกตัวนั้นพ่อแม่พี่น้อง อ่ะมื้อนี้เฮามาติดตามชมของปู่2งวดติดนะคะ ปู่07วันที่14แล้วก็วันที่16เข้าไป ใครเป็นแฟนคลับ ยับมาวันนี้ จับตามอง จับตามองปู่07แล้วก็ FC ที่รอคอยของเซียนลงให้หมดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นเซียนคนใดมาดามเก็บลงให้หมดแล้วเข้าไปติดตามชมเด้อค่ะเด้อ หลายคลิปที่ลงไปลาวพัฒนา ลงให้หมดแล้วค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปู่07เพราะว่าปู่07ให้มาช้ากว่าหมู่ แล้วก็เลขเด่นประจำวัน เจ็ดเซียนดัง กับเลขเด่นประจำวันกะลงให้แล้ว เข้าไปติดตามชมเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเห็น FC คอมเมนต์เข้ามาล่อของผู้นั้นอยู่ของผู้นี้อยู่บ่แม่นเด้อค่ะลงให้แล้ว เข้าไปติดตามชมคันทางที่ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเด้อค่ะเด้อ จะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไป แต่สั้นก็สิค้นหายากเพราะว่าเดี๋ยวก็โทรมาหาบ่เห็นมาดามหาบ่เห็นเพิ่นว่า โทรมาก็บ่เป็นหยังคันช่วงเวลามาดามบ่ว่างมาดามก็ต้องกราบขอโทษขออภัย บางเทื่อมาดามบ่สามารถสิรับได้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ากำลังทำงานแล้วกำลังหมกมุ่นกันที่โหลดคลิปอัดคลิป แล้วบ่มีเวลาสิไปรับโทรศัพท์ให้ต้องขอโทษขออภัย อันส่งไลน์เข้ามาไว้ถามไถ่แต่ว่าเวลามาดามว่างมาดามก็สิไล่ตอบเนาะค่ะเนาะบางเที่ยก็สิช้าแหน่จักหน่อยอะ จั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยถ้าไม่ถูกใจทุกๆคนทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ เข้าใจตรงกันพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแต่ละคนก็มีงานเยอะคือกัน เอาเรื่องงานมาเว้าให้เป็นจริงเป็นจังได้บัดนี้เพราะว่า แต่ละวันมาดามก็หมกมุ่นการทำงาน อยากให้ดีอยากให้ได้ทุกคนทุกท่านที่ให้มาแล้วก็ฟ้าวลงให้ ต้องมานั่งจดนั่งเขียนแต่ละเซียน10หาง8หาง9หางพ่อแม่พี่น้อง แล้วแต่ละคลิปคลิปละ13เซียน7เซียน8เซียน9เซียน เพราะว่าใช้เวลาไปโดนอยู่หลายหลายชั่วโมงแต่ละมื้อ การที่ว่า สั่วสิแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นหน้าที่เดียว เอาเป็นหยังคือสาธยายโดนแท้ละมาดามเพราะว่าบางท่านเพิ่นโทรมามาดามบ่ได้รับ มาดามก็ย้านเพิ่น ขุ่นเคืองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะย้านเพิ่นใจน้อยบ่ต้องใจน้อยเด้อค่ะเด้อ เอามาสัมมนาให้ฟังแล้วเรียบร้อยอะ ไผสิตามของปู่07วันนี้2งวดติดๆแล้วเด้ งวดนี้ห้ามพลาดเด้เป็นงวดที่3เด้ แต่ว่าสิตามแบบใดล่ะ คันเข้าตรงๆจังซี่ใครอยู่แล้วเนาะปู่เนาะ ไฮไลท์กะคันเข้าก็ถือว่าโอเคพี่น้องว่าบ่มี FC ว่าอยู่บ่ได้ว่าดอกมาดามของปู่ว่าซั่นไฮไลท์ก็จริงของเพิ่นเข้าว่าซั่นมื้อนี้อ้าวผู้ใดเป็นแฟนคลับคันใดก็อย่าลืมยกมือสูงๆคันผู้ใดได้ของปู่ตาม2งวดติดยกมือสูงๆคันอยากมีน้ำจิตน้ำใจก็แท็กมา ของปู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามาดามผู้เดียวบ่ไหวเด้อพ่อแม่พี่น้องซอยกันเด้อเฮา <laughs> ซอยกันเด้อเฮาก็ซั่นเฮาสิบ่มีอัน เซียนๆเอาเงินเอาดันเลขมาวางทางช่องแด้เพราะว่ามาดามบ่ไหวค่ะผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ30-40เซียนแล้วมาดามไม่มีปัญญาเนาะ เอามาผู้ใดเซียนๆมาอยู่นำกันก็ให้ มีใจตรงกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเซียนๆค่ะ เอาใจวัดกันเนาะค่ะเนาะ คันของเฮาเข้าของเฮาปัง FC เพิ่นให้แน่นอน เพราะว่า FC ของทางช่องของมาดามมีแต่คนดีมีน้ำใจเพิ่นให้แน่นอน คันเพิ่นได้ตาม แม่นอยู่เลขเข้าแต่ว่าบ่มีผู้ท่านได้ตามเที่ยเฮาก็บ่ทันได้เนาะแม่นบ่ เอาเว้าหลายละมื้อนี้เว้าหลายแท้เพราะว่าคลิปนี้มีแค่3เซียนพ่อแม่พี่น้อง มีแค่3เซียนเจ็บลงให้หมดซื่อๆเพราะว่าของปู่เพิ่งให้มากับแม่มารวยเนาะ ของปู่โคราชปู่07กับแม่มารวยจะอยู่ในคลิปนี้เพราะว่าเพิ่นเพิ่งให้มาถ้ามาช้ากว่านี้ก็ลงให้บ่ทันคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้มา มื้อวานนี่แหละแต่ว่าช่วงค่ำๆเอามื้อนี้ทันคือเก่าผู้ใดเป็นแฟนคลับยับมาบาดนี้ ปู่07ให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 9 กับ 8 8 กับ 9 2 ตัว 9 หาง 2 ตัว 9 หางก็จะมี 38 39 30 48 49 40 58 59 50 เน้นที่ 8 รูดที่ 8 เน้นไปที่ 38 48 58 เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของปู่07แล้วไปต่อเป็นของใคร อย่าลืมว่า2งวดติดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ2งวดติดติดค่ะ ต่อไปเป็นของปู่โคราช ของปู่โคราช เข้าไป37ตรงๆ มีผู้ใดได้ตามของปู่โคราชบอกพ่อแม่พี่น้อง มีใครได้ใครตามของปู่โคราชไหมคะคันได้คันตามคอมเมนต์มาเนี่ยเด้อ เพราะว่าปู่โคราช ก็ถือว่าแม่นสุดๆคือกัน ตัววิ่งตัวรูดงวดนี้มา8อยู่เนาะค่ะเนาะจับคู่ให้ไม่ถูกเนาะ งวดนี้เข้าไป2หาพ่อแม่พี่น้อง ของปู่โคราชวันที่12ของปู่ถือว่าเดินดีอยู่เด่นเห็นบอกพ่อแม่พี่น้องค่ะ เนาะเอาไว้เป็นแนวทาง ถือว่าใช้ได้เดินดี ผู้ใดสิตามปู่โคราชมื้อนี้เตรียมตัวแคปหน้าจอ ปู่โคราชให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้6กับ8 2ตัว9หาง2ตัวก็จะมี 60 61 62 70 71 72 80 81 82 2ตัวเน้น3หาง เน้นไปที่6รูดที่6เน้นไปที่60 61 62แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของปู่โคราชกราบขอบบุญขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขมาว่างทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ให้มาแบ่งปันสะพานบุญให้ FC ของมาดามได้ มีกินมีใช้เนาะสำหรับคนที่ตามเนาะคนที่ยังบ่ทันตามมื้อนี้มื้อใหม่เอาใหม่เด้อค่ะเด้อ วันนี้วันใหม่เอาใหม่ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เพราะว่าเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปเป็นของแม่มารวยของแม่มารวย7มาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเนาะค่ะ7มาทั้งบนทั้งล่างงวดก้อนเข่าที่79ตรงๆพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมว่าของแม่มารวยนี่3งวดติดมีนะ วันที่30เข้าไปที่19นะคะวันที่28เข้าไปที่02 28เข้า02 30 2งวดติดเข้าไปที่19 แล้วก็วันที่14เดือนนี้เนาะเข้าไปที่79งวดนี้ ไปตัววิ่งตัวรูด7มาทั้งบนและล่าง7มาทั้งบนและล่างอ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ตามต่อแต่ว่าบ่มีตัวเน้น ขอผิดพลาดบ่มีตัวเน้นอ่ะใครชอบกระจัดขัดกระพานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่มารวยให้มารูดลาวพัฒนาในงวดวันที่19คือมื้อนี้ สองทุ่มครึ่งคืนนี้ วิ่งบนล่าง3กับ4 2ตัว10หาง2ตัว10หาง 31 32 5เอ้ย31 32 35 36 38 41 42 45 46 48แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของแม่มารวย ยังไงก็กราบขอบคุญขอบคุณแม่มารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาบ้างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข และโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ